แต่แม่ก็มีอีกอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่ฟังธรรมะหลวงตา แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เนี่ยเริ่มเริ่มเข้าใจนะแม่นะแต่ว่าอยากอยากจะเริ่มปฏิบัติเพราะบางท่านเนี่ยไม่เคยปฏิบัติมาก่อน
อืม
ก็ยังงงๆกับคำว่าดูลมอะไรเนี่ยอยู่แม่ ว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นพวกเขาจะเริ่มต้นอานาปานสติ ตั้งแต่เริ่มต้นนี่ยังไง บางคนเนี่ยแม่ก็ต้องเป็น step นะหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเนี้ย
ค่อยๆเรียนรู้
ครับ
เรียนรู้จากสิ่งที่มีอยู่แล้วนี่แหละ
ครับ
อืม
อ่า บางทีบางสิ่งบางอย่างเราเราอยากอยากเป็นมากเกินไปอ่า
ครับ
บางทีมันมันเอาความอยากนำ
ตัณหาเนาะ
อ่ามันเอาตัณหานำปุ๊บมัน
เออ
เวลาคำว่านักปฏิบัติพี่หนึ่งนึกออกไหมเราเนี่ยนักปฏิบัติ
อืม ครับ
อืม
เราเป็นผู้มีธรรม
อืม
และเราก็เป็นผู้ทุกข์เอง <laughs> บางทีผู้มีธรรมทำไมถึงทุกข์มันต้องย้อนแย้งกลับมาตรงนี้
ครับ
อ่า บางทีการปฏิบัติหนูใช้คำว่าคำว่าปฏิบัติจริงๆเนี่ยพระเจ้าสอนไว้อย่างชัดเจนทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยหลัก ลมหายใจใช้คำว่าอานาปานสติ อานาปานสติเนี่ยรู้ในลมหายใจออกเนี่ยรู้ในลมหายใจเข้ามีสติรู้ชัดในลมหายใจ อ่า รู้ชัดทั้งลมเข้าและลมออก มันมันไม่ได้ยากเลยมันไม่ได้ยากยังไงเพราะมันมีอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราเราเราเพิ่งมีลมหายใจในขณะที่เราจะดู
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ
เออ
อ่าแต่แต่ก่อนความรู้ของเราเนี่ยมันไปอยู่กับอะไร เนี่ยมันไปอยู่กับความคิดอยู่กับอารมณ์มันฟุ้ง
อ่าได้ได้
อ่า ฟุ้งซ่าน
ครับมันถึงงงไง
มีความฟุ้งซ่านเป็นวิหารธรรม
ก็คือว่าใช้ใช้ความรู้สึกหายใจเข้าหายใจออกแล้วมีสติ
ฌานคือเพ่ง
นะครับแม่
ต้องอาศัยเจตนาเพ่งอ่าเพ่งนี่คือเจตนานะพี่หนึ่ง
อืม
ครับ
คือต้องเพ่งในลมก่อน ทีเนี้ยญาณเนี่ยคือรู้คือปัญญาเพ่งจนมันเป็น
อ่า
จนมันติดแล้ว
ครับ
หนูใช้คำว่าเหมือนพัดลมเนี่ยพอมันหยุดเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้หมุน
ครับ
อ่าแต่พอพอเริ่มหมุนฟืบพอมันเริ่มเร็วขึ้นเห็นไหม
อืม
พอแค่แค่เริ่มพัดต่อเนื่องขึ้นกำลังลมมาจากไหนอะ นั่นแหละอันเดียวกัน อาศัยเจตนากลับมาลึกรู้รู้อยู่เรื่อยๆอ่าแต่อริยบทในการนั่งหลายๆคนใช้คำว่านั่งสมาธิ
เออ
มันยังไม่เป็นสมาธิ อ่านั่งก็ไม่เป็นสมาธิหรอกถ้านั่งคิด
นั่นคือรูปแบบใช่ไหมเออ
อ่า นั่งนั่งคิดเฉยๆไม่ใช่นั่งสมาธิ
ครับ
แต่เมื่อใดที่มีสติระลึกรู้อริยบทไหนก็ตาม ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอะไรต่างๆอริยบทไหนก็ตามมีสติกลับมารู้รู้ชัดเห็นร่างกายนั่งอยู่เห็นร่างกายหายใจลมเข้ายาวรู้ลมสั้นรู้ลมร้อนรู้มีอารมณ์รู้
อืม
นั่นแหละ นั่นแหละคือคือมีสติมีสมาธิทีเนี้ยเห็นอยู่อาศัยฐานเนี่ยสมาธิเนี่ยเป็นฐานเพื่อให้เห็นเพราะถ้าไม่มีสมาธิหล่อเลี้ยงแต่ละขณะเราจะไม่สามารถเห็นอารมณ์ได้เลยนะพี่เนี่ยจะไม่มีตัวสะท้อนกลับมาเลย
เราเรายังไงต้องทำให้เรามีสติอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับแม่
จิตจำสภาวะการเคลื่อน อาศัยสัญญาในการจำอ่า
อ๋อ
จิตมันจำของมันหน้าที่ของมันเราควบคุมบังคับไม่ได้
ครับ
แต่เราสอนมันได้ มันจำได้แค่เคลื่อนออกไปตามอารมณ์ตาเห็นรูปโอ้สวยไม่สวยเนี่ยมันพากอยู่ตลอดเวลาอร่อยไม่อร่อยดีไม่ดีมันไปอยู่ตลอดเวลาอ่ะทีเนี้ยอาศัยเจตนาตั้งใจขึ้นมาตั้งหลักหลักใจนี่แหละอ่าวันนี้เราเราจะดูลมนะเราจะทำให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อ่ะใช้เจตนาตรงเนี้ยมันแวบไประลึกดึง กลับมาแต่ต้องสัมผัสถึงความมีลมจริงๆกลับมาระลึกรู้เรื่อยๆหลงไปไม่เป็นไรระลึกได้กลับมารู้สึกตัวได้ดึงกลับมาดึงกลับมาดึงกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
สร้างเหตุตัวนี้ให้มาก
อ่ะ ทำตรงนี้ให้มาก
ครับ
จนมันจำสภาวะ การกลับมาได้แต่ก่อนมันจำได้แค่การออกไป
ใช่
ทีเนี้ยให้มันจำในการกลับ
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยพี่หนึ่งจะเห็นความอัศจรรย์ของของลมตัวเนี้ย พอเราฝึกมากพอเราจะเห็นเลยนะ
เออ
เวลามันมีอารมณ์เกิดขึ้นลมหายใจเราจะเปลี่ยนแล้วมันจะกลับเอง เราจะรู้เลยว่าครั้งเนี้ยเราไม่ได้เจตนาดึง
อืม
อ่ะเนี่ยเราจะรู้ชัดอย่างเงี้ย แต่ก่อนเราไม่ก่อนที่เราจะปฏิบัติเราไม่เคยรู้สิ่งพวกนี้พี่โชคเราไม่เคยรู้จักเลยเราไม่เคยเห็นร่างกายเราทำงานยังไงเลยเราไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักลมด้วยหายใจด้วย
ไม่รู้จักอะไรเรามีแต่ฟุ้งไปเรื่อย
ครับ
อ่ะ
แม่ครับผมว่ามันมันมีสองอย่างใช่ไหมครับสติเนี่ยถ้ามันไม่อยู่ในกายมันก็อยู่ในความคิด
ใช่
ทีนี้เราเราต้องไปเห็นโทษของความคิดก่อนไหมครับแม่ว่า
อันนั้นเป็นผลเราไม่สามารถสร้างโทษของความคิดแต่เรามีสัญญาในการฟังได้พี่หนึ่งว่า
อืม
คิดไปเมื่อไหร่ส่งจิตออกไปเมื่อไหร่นี่คือเป็นโทษหาเรื่องอีกแล้วเหมือนออกจากบ้านอีกแล้วมีภัยมาแล้ว
ครับ ใช่ อ่า
อ่า แต่อย่างน้อยๆให้มันรู้ไว้
อืม
รู้ไว้คิดไปเราก็กลับมา
อืม
อ่าหน้าที่เราคือให้มันอยู่บ้าน
ครับ
กลับมาอยู่ในฐานเรื่อยๆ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 ถ้ามันอยู่ติดแล้วมันไม่ไปนะทีเนี้ย
จริงๆมันมีแค่สองอย่างนะแม่นะ
ใช่
สองอย่างเองนะ
อ่า
คือส่งออกกับอยู่ข้างใน
นั่นแหละส่งจิตออกนอกส่งออกส่งออกไปเนี่ยเป็นสมุทัย
อืม
กลับมาอยู่ในโลกนี่แหละมรรค
ใช่แค่นี้เอง
นี่แหละการเดินมรรคที่แท้จริง
ครับ
ครับ
อ่า
อันนี้หลวงปู่ดูลย์เคยพูดไว้
อ่าศีลสมาธิปัญญารวมอยู่ตรงนี้แหละอ่า
เออทำให้มากจะรู้ว่าเป็นหนึ่ง
ทำให้มากเจริญให้มาก แล้วผลจะเกิดขึ้นความรู้ชัดจะเกิดขึ้นกับเรา
จะรู้ด้วยตัวเองเลย
อ่า รู้ด้วยตัวเอง
อ่า
มันไม่มีภาษามันไม่สามารถสื่อสารด้วยภาษาไม่มีกลิ่นไม่มีรส